你好 สวัสดีค่ะทุกๆคน你们好吗？我是欣欣老师。今天我们要一起学习中文。好了，我们去上课吧。เราไปเรียนพร้อมๆกัน โอเค来我们来看一下ทบทวนบทที่3ก่อนนะคะทุกคน复习第三课 <laughs> 生词ทบทวนคำศัพท์ก่อนนะคะทุกคนมาตามเราเลย爷爷พูดเสียงดังๆตามเราชื่อนะคะ爷爷爷爷月月叶子叶子学习学习耳耳โอเค ทบทวนบทที่3คำศัพท์ง่ายๆเสร็จแล้วนะคะตอนนี้เรามาเรียนบทที่4第四课โอเคเสียงสระก่อนนะคะทุกคน韵母มาตามเราชื่อเลยพูดเสียงดังๆตามเราชื่อนะคะ an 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 山山真棒ตามเราชื่อนะคะเอินเอินเอิน人人人真棒ตามเราชื่อนะคะยินยินยินจีนจีนจีนโอเคต่อไปเรียนคำศัพท์ตามเราชื่อนะคะ生词คำศัพท์นะคะ生词ตามเราชื่อค่ะพูดเสียงดังๆตามเราชื่อนะคะ看看看แปลว่าดูดูนะคะตามเราชื่อนะคะพูดเสียงดังๆตามเราชื่อหนานหนานหนานแปลว่าชายผู้ชายนะคะหนาน真棒ตาม老师นะคะ跟老师读门。
门门แปลว่าประตู门真棒ตาม老师นะคะ新新新แปลว่าใหม่ใช่ไหมคะตาม老师อีกหนึ่งรอบนะคะ新新เก่งมาก ต่อไปตาม老师นะคะ山山山แปลว่าภูเขา <laughs> เก่งมากเลยตาม老师อีกหนึ่งรอบนะคะ山เก่งมาก โอเคตาม老师นะคะ人人人แปลว่าคน人真棒โอเคตาม老师นะคะ跑跑跑แปลว่าวิ่ง ตาม老师นะคะ跑เก่งมากเลย ตาม老师นะคะ上上上แปลว่าบนกับขึ้นขึ้นไปบนข้างบนนะคะตาม老师อีกหนึ่งรอบนะคะ上เก่งมาก ต่อไปตาม老师นะคะ手手手แปลว่ามือแปลว่ามืออ่านตาม老师หนึ่งรอบนะคะ手真棒ต่อไปตาม老师นะคะลาลาลาแปลว่าดึงจูงดึงนะคะตาม老师หนึ่งรอบลา真棒โอเคตาม老师นะคะ朋友朋友朋友แปลว่าเพื่อนแปลว่าเพื่อนนะคะตาม老师หนึ่งรอบ朋友真棒跟老师读ตาม老师นะคะ有有有有แปลว่ามีดูรูปภาพนี้ในตะกร้ามีของเยอะมากเลยมีของเยอะมากมีมีอ่านว่า有有真棒ตาม老师นะคะ两两两แปลว่าสองดูที่นี่มีผีเสื้อสองตัวสองตัวสองนะคะสองอ่านว่า两两真棒เก่งมากเลยเรามาดูตัวนะคะตามเราชื่อจือจืออ่านตามเราชื่อนะคะจือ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 แปลว่าตัวจือแปลว่าตัวใช่ไหมคะโอเคที่นี่1ตัว2ตัว3ตัว3 4ตัว5ตัว6ตัวตัวนะคะอ่านว่าจือเก่งมากเลยโอเคตามเราชื่อนะคะ指头指头指头ที่นี่指头แปลว่านิ้วมือใช่ไหมคะนิ้วมือภาษาจีนอ่านได้สองอย่างนะคะหนึ่งอย่างคือ指头อีกหนึ่งอย่างคือ指头อ่านตามเราชื่อนะคะ指头指头โอเคตามเราชื่ออีกหนึ่งรอบนะคะนิ้วมือ指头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 เก่งมากเลยต่อไปเรามาทำกิจกรรมนะคะเราชื่อจะให้ฟังเพลงเรื่องหาเพื่อนเมื่อกี้เราเรียนคำว่าเพื่อนแล้วใช่ไหม朋友โอเคงั้นตอนนี้เรามาดูฟังดูเพลงเรื่องว่าหาเพื่อนมาดูกับเราชื่อพร้อมๆกันเลยทุกคน
哟，跟着贝卡卡的节奏，我们一起来。
贝瓦儿歌。找朋友。
找
找呀找朋友，找到一个好朋友，敬个礼来握握手，你是我的好朋友。找呀找呀找朋友，找到一个好朋友，敬个礼呀握握手，你是我的好朋友。找呀找呀找朋友，找到一个好朋友，敬个礼来握握手，你是我的好朋友。
很棒โอเคงั้นเราไปดูต่อไป กิจกรรม活动นะคะ เรามาดูรูปนี้ เมื่อกี้รูปนี้คือภูเขาใช่ไหมที่นี่มีสองอัน ทุกคนคิดว่าอันไหนถูก อันข้างบนกับอันข้างล่าง อันไหนถูกต้องนะคะ รูปนี้อ่านว่าชาน ชาน งั้นเราคิดว่าอันไหนถูกนะคะทุกคน โอเค อันนี้ ชานชานคือภูเขา <laughs> เจนป้างั้นเราไปดู กิจกรรมอันต่อไปอันนี้นะคะ อันนี้คือคนใช่ไหม คนอ่านว่า人เราจะถามทุกคนว่าอันข้างบนอันนี้ถูกต้อง หรืออันข้างล่างอันนี้ถูกต้องนะคะทุกคน อ่านว่า人人 อันนี้คือ人 <laughs> เก่งมากเลย เราไปดูกิจกรรมอันต่อไปนะคะ ทองจีน อันนี้คือจีน ทองใช่ไหมคะ อันไหนคือจีนนะคะ ทุกคนเลือกเลย ข้างบนหรือข้างล่างนะคะ อันไหนคือจีน อันนี้คือจีน <laughs> โอเค กิจกรรม3อันนะคะ ต่อไป เปิดหนังสือหน้าที่30นะคะ หนังสือหน้าที่30เราจะมาสอนฝึกเขียนตัวอักษรจีนเลย ทุกคนเปิดยัง หน้าที่30นะคะเราชื่อเปิดแล้วนะคะเห็นไหมคะ โอเคมาดูเลยเราจะสอนเขียนตัวอักษรจีน โอเคมาตามเราชื่อเขียนพร้อมๆกันนะคะ อันนี้คำนี้อ่านว่าชาน ชานคือภูเขาใช่ไหม มาตามเราชื่อเลยนะคะมี3ขีดขีดลงมาชู ขีดตรงกลางก่อนนะคะชู ชู ต่อไปขีดที่2ชูเจ๋อ ชูเจ๋อ ชูเจ๋อ ต่อไปขีดที่3ชู ชูเย่เขียนเสร็จแล้วคำว่าชานก็ออกมาแล้วใช่ไหมคะโอเคทุกคนมาดูที่นี่ตามเราชื่อหนึ่งรอบนะคะชูชูเจ๋อชู โอเค คำว่าชาน เสร็จแล้วนะคะ ต่อไป เรามาดูคำว่าเหรินเหรินแปลว่าคนใช่ไหมเหรินแปลว่าคนไม่เยอะ2ขีดเองตามเราชื่อเลย ขีดฝั่งซ้ายก่อนนะคะเพีย เพีย เพ ต่อไปขีดที่2หน้า หน้า หน้า โอเคเสร็จแล้วใช่ไหมคะทุกคนเก่งมากเลยตอนนี้ตามเราชื่อเขียนอีกหนึ่งรอบนะคะเพียเอาตามเราชื่อเพียหน้า เพียหน้าเพีย หน้า เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เจินป้างทุกคนเก่งมากเลย <laughs> ต่อไป เปิดแบบฝึกหัดนะคะทุกคนแบบฝึกหัดหน้าที่21ค่ะโอเคตรงนี้เราเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่21เรามาโยงเส้นจับคู่กันนะคะทุกคนโอเค เห็นไหมคะ นี่เราจะเปิดถึงแล้วนะคะหน้าที่21นะคะ21ทุกคนเปิดถึง21เรามาโยงเส้นจับคู่กันโอเคไหมคะเหรียญอี้เหรียญ โอเคเรามาดูคำนี้ชานใช่ไหมชานคือภูเขา เราโยงเส้นไปหาภูเขาเลย โยงตามเหล่าชื่อนะคะชานคือภูเขาโยงเส้นไปหาภูเขาเลย เสร็จยังทุกคน ต่อไป人人คือคนใช่ไหม เราโยงเส้นไปหาคนเลย人人คือคนโยงเส้นไปหาคน รูปภาพคนนะคะ人人เก่งมากต่อไปมาทำตามเหล่าชื่อนะคะจีนจีนคืออะไรนะคะจีนจีนทองเราไปดูรูปภาพทองอยู่ไหน โยงเส้นไปหารูปภาพทองเลย ทองเราซื้อโยงเส้นแล้วนะคะทุกคนโยงตามเหล่าชื่อเลยจีน โอเคต่อไป看看คือมองดู看คือดูดูนะคะรูปไหนคือดู โอเครูปนี้ รูปนี้คือดูใช่ไหมคะทุกคนโยงเส้นไปเลยโยงเส้นตามเหล่าชื่อไปเลยดู ต่อไปหนาน หนานใช่ไหมหนาน หนานคือผู้ชาย รูปภาพผู้ชายอยู่ไหน อยู่นี่โยงเส้นไปเลยหนานผู้ชายโยงเส้นไป <laughs> ต่อไปเหมือนคือประตูใช่ไหมประตูรูปภาพประตูอยู่ไหน โอเคโยงเส้นไปหารูปภาพประตูเลยเหมือนรูปภาพประตูนะคะ ต่อไปอันสุดท้ายชินชินแปลว่าใหม่เหลือรูปสุดท้ายใช่ไหม แต่ว่ารูปสุดท้ายคือเสื้อแต่ชินไม่แปลว่าเสื้อนะคะ เขาแปลว่าใหม่หมายถึงว่ารูปภาพนี้เสื้อใหม่ เสื้อเป็นเสื้อใหม่นะคะชินโยงเส้นไปเลยชินโอเคโยงเสร็จยังทุกคน เหล่าชื่อโยงเสร็จแล้วนะคะทุกคนตามเหล่าชื่อโยงเสร็จยัง โอเคเก่งมากเลยงั้นเลิกเรียนเลยนะคะทุกคน下课了เจอกันครั้งหน้านะคะ再见เด็กๆ再见下次见เจอกันครั้งหน้าค่ะ。